หลังจากที่ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาตลาดสกุลเงินดิจิตอลได้เห็นการเพิ่มขึ้นอย่างมากถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มมูลค่าตลาดโดยรวมมากถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ พันล้านดอลลาร์ ในขณะที่ Bitcoin และอังคอยรวมกันเข้าร่วมในการชุมนุมในครั้งนี้ แต่โทเค็น บี เอ็น บี ของ Binance กลับตกลดไปอย่างสิ้นเชิง โดยสิ่งนี้ได้เกิดขึ้นท่ามกลางแนวโน้มที่ท้าทายที่ Binance กำลังเผชิญท่ามกลางการระงับข้อพิพาทมูลค่ากว่า สี่จุดสาม พันล้านดอลลาร์กับหน่วยงานกำกับดูแลของสหรัฐในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ในขณะที่สกุลเงินดิจิตอล สิบ อันดับแรกเกือบทั้งหมด overclock การเพิ่มขึ้นเป็นตัวเลข สอง หลัก และโทเค็น บี เอ็น บี ของ Binance แทบไม่ได้สามารถที่จะได้รับผลตอบแทนถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยซ้ำ โดยการสูญเสียส่วนแบ่งการตลาดของ Binance Coin หรือเหรียญ บี เอ็น บี กำลังเผชิญกับปีที่ท้าทาย ซึ่งสะท้อนถึงการต่อสู้ดิ้นรนด้านกฎระเบียบของกระดานแลกเปลี่ยนคริปโตที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยเหรียญ บี เอ็น บี ซึ่งเป็นที่รู้จักกันในด้านของการให้สิทธิพิเศษ เช่นค่าธรรมเนียมการซื้อขายที่ลดลงบนแพลตฟอร์มของ Binance นั่นเป็นโทเค็นเพียงตัวเดียวที่แสดงถึงการขาดทุนเมื่อเทียบกับเป็นรายปีตามรายงานของทางบูมเบิร์ก ความทุกข์ยากด้านกฎระเบียบสำหรับ Binance มาถึงจุดสำคัญในสหรัฐอเมริกาหลังจากการยอมรับสภาพผิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ด้วยความผิดที่เกี่ยวข้องกับการละเมิดการต่อต้านการฟอกเงินและการคว่ำบาตรการพัฒนานี้ได้เน้นย้ำถึงการตรวจสอบด้านกฎระเบียบที่เพิ่มขึ้น ซึ่งต้องเผชิญกับกระดานแลกเปลี่ยนสกุลเงินดิจิตอลแม้ว่าจะเป็นกำลังที่โดดเด่นในภูมิศาสตร์ของการซื้อขายสินทรัพย์ดิจิตอลแต่ Binance ก็ต้องพบกับส่วนแบ่งการตลาดที่ลดลง โดยส่วนแบ่งปริมาณการซื้อขายได้หายไปทันทีจากแพลตฟอร์มโดยลดลงจาก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ในเดือนพฤศจิกายน ตามข้อมูลจาก ซี ซี Data ในทำนองเดียวกันส่วนแบ่งการตลาดอนุพันธ์ก็ลดลงมามากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่เพียง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น โดยหลังจากที่ทาง ซี ซี ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้ง Binance ได้ก้าวลงจากตำแหน่ง ซี อี โอ โดยทาง ริชาร์ด แทง ซึ่งรับช่วงต่อจาก ซี ซี ในตำแหน่งหัวหน้าของทาง Binance ได้รับมอบหมายภารกิจที่ท้าทายในการปรับปรุงโครงสร้างบริษัท เพื่อรับมือกับความท้าทายด้านกฎระเบียบในขณะเดียวกันก็ต้องปกป้องการขัดเซาะของส่วนแบ่งการตลาดอีกด้วย จากในการให้สัมภาษณ์เมื่อเดือนที่แล้วทางแทงได้ตั้งเป้าที่จะถ่ายทอดความมั่นใจโดยระบุรายได้และผลกำไรของ Binance ที่ยังคงแข็งแกร่งต่อไป โดยในเดือนพฤศจิกายน Binance ได้มีการไหลออกของเงินทุนต่อเดือนสูงสุดเป็นอันดับที่สอง โดยลูกค้าได้ถอนเงินสุทธิอยู่ที่ หนึ่งจุดหก พันล้านดอลลาร์ แต่อย่างไรก็ตามมีการกลับรายการบางส่วนโดยมีการไหลเข้าสุทธิจำนวน สาม ร้อยเก้าสิบแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐเข้าสู่กระดานแลกเปลี่ยนในเดือนธันวาคมจนถึงณขณะนี้ หลังจากการสารภาพผิดและค่าปรับจำนวนเงินมากกว่า สี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ บี เอ็น บี ได้ลดลง แปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือเป็นบทลงโทษที่ใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกา และในปัจจุบันตอนนี้ราคาของเหรียญ บี เอ็น บี หรือ Binance Coin นั้นมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ สองร้อยสามสิบสอง ยู เอส ดอลลาร์ โดยในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาราคาบวกเพิ่มขึ้นมา หนึ่งจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เส้นสัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด ซี ดี ซี Action Zone ของเรายังคงอยู่ในโซนสีแดงบ่งบอกว่าเหรียญนั้นเป็นเทรนขาลงในฝั่งของตัวชี้วัดอย่าง เอ็ม เอ ซี ดี เองล่าสุดตอนนี้เส้น เอ็ม เอ ซี ดี ได้ทำการตัดผ่านยืนเหนือเส้น Signal Line โดย volume ที่กำลังจะกลับหัวและเรายังคงรอลุ้นว่า เอ็ม เอ ซี ดี นั้นจะตัดผ่านศูนย์ได้หรือไม่เรายังคงมองว่าเหรียญ บี เอ็น บี นั้นยังคงอยู่ในจุดของการซื้อที่สำคัญ โดยเราสังเกตเห็นได้ว่าเส้น เอ็ม เอ ซี ดี เมื่อทำการตัดผ่านยืนเหนือเส้น Signal Line นั้นยังคงบ่งบอกว่าเป็นเทรนขาขึ้นและเป็นตัวชี้วัดที่ดีที่สุดสำหรับ indicator ในการชี้วัดทิศทางราคาของสินทรัพย์ต่างๆ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติม ก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ